สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ถ้าคุณกำลังมองหาราชาแห่งรถครอบครัว หรือ King of PPV ที่หล่อที่สุด ดุดันที่สุด และสมรรถนะเหนือกว่าใครในตลาด หยุดเลื่อนแล้วดูคันนี้ให้จบครับ เพราะนี่คือตัวจบของรุ่นที่ใครๆ ก็อยากครอบครองครับ ขอต้อนรับสู่ความยิ่งใหญ่กับ Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender Black Top ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับ แค่เห็นหน้ารถ ความดุดันก็กินขาดแล้วครับ ดีไซน์กระจังหน้าแบบ Legender ตัดกับหลังคาดำ Black Top แท้จากโรงงาน ไฟหน้า Full แอล อี ดี ที่คมกริบ สะท้อนภาพลักษณ์ผู้นำของผู้ขับขี่ได้อย่างชัดเจนครับ และหัวใจสำคัญของคันนี้ คือขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ที่แรงที่สุด ทนทานที่สุด จับคู่กับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Sigma โฟร์ อัจฉริยะ พร้อม Paddle Shift ที่พวงมาลัย ให้คุณควบคุมพละกำลังได้ดั่งใจ ไม่ว่าจะขับลอๆในเมือง หรือจะบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขา คันนี้พาคุณไปได้ทุกจุดหมายครับ ภายในห้องโดยสารหรูหราและกว้างขวางสมฐานะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า ออปชั่นล้นๆ ทั้งจอดิจิตอล กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา จอดรถคันใหญ่ได้ง่ายนิดเดียว ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า และแอร์ราวเย็นฉ่ำทั้ง สาม แถว นั่งสบายครบ เจ็ด ที่นั่งครับ สำหรับรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร เฉลี่ยใช้งานปีละ สามหมื่น โล ถือเป็นระยะที่เครื่องดีเซล สองจุดแปด กำลังลื่นไหล สมบูรณ์สุดๆ ครับ เราการันตีโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่เคยติดแก๊ส ช่วงล่างแน่น ๆ ขับดีมาก พร้อมใช้งานต่อได้เลยครับ มาถึงเรื่องความคุ้มค่าที่เป็นไฮไลท์ครับ ราคาป้ายแดงรุ่นขับ สี่ ตัวท็อปแบบนี้เกือบแตะ สอง ล้านบาทนะครับ แต่วันนี้ผมเสนอขายในราคาเพียง หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เงินหายไปเกือบล้านบาทครับ คุ้มค่ามหาศาล ที่สำคัญเราจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี เพียงเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท จ่าย หมื่นเจ็ดพัน ได้ขับ Fortuner ตัวท็อป ขับ สี่ หล่อๆ แบบนี้ ตัดสินใจช้าไม่ได้แล้วครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัด หรือไม่สะดวกมาดูรถ ผมยินดีวิดีโอคอลพาชมทุกจุด และมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งรถถึงหน้าบ้านครับ โอกาสเป็นเจ้าของ King of PPV ในราคาล้านต้นๆ มาถึงแล้ว ทักไลน์หาผมด่วนเลยครับ ก่อนรถจะหลุดมือไปครับ